ข้าฝันร้าย ข้าฝันว่านางจำปามาหาข้ามันยืนอยู่ตรงนั้น ข้าเรียกมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมขึ้นเรือน นกเขา กะเว่าลายเอ่ย ใครให้ แม่กา ฟัก แม่กา ก็หลงรัก เอ่ย นึกว่าลูก ในอูทร คาบข้าวเอามาเพื่อง คาบเยื่อมาป้อน ปีกหางยังอ่อนเอ่ย
อีนางซ้อย เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง
ไอ้ดวง ข้าฝันร้าย ข้าฝันว่านางจำปามาหาข้ามันยืนอยู่ตรงนั้น ข้าเรียกมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมขึ้นเรือน
<laughs> มันจะขึ้นเรือนมาได้อย่างไร มันอยู่เรือนคุณพยานโน่น
ไอ้ดวง ข้าอยากไปหาลูกที่พระนคร
เองไม่ต้องไป อยู่ที่นี่ ถ้าเองไปข้าจะอยู่กินยังไง
เองก็ไปกับข้าไง นะ
ต่อให้ตายข้าก็จะไม่ไปเหยียบ ข้าจะรอนางจำปาอยู่ที่นี่ นี่ เสื้อผ้าผ่อนผืนใหม่ มันก็ส่งเงินมาให้ซื้อ บ้านช่องมันก็ส่งเงินมาให้ซ่อมแซม ดูสิ สวยงาม มีหนำซ้ำ มันจะส่งเงินมาให้ข้า ซื้อควายอีกด้วย <laughs> ลูกคนนี้ประเสริฐแท้ นางสร้อย เองเร่งไปทำข้าวต้มทำแกงไป ข้ารู้สึกว่า ข้าอยากจะใส่บาตร
เองคิดอะไรเนี่ย ร้อยวันพันปีไม่เห็นคิดจะทำ
ข้าใช่คนบาปหรือ เร่งเข้า เร็วเดี๋ยวจะไม่ทันเพล ไปไปไป
เอ็งมาแปลกจังวะ
ขอให้คุณพระคุณเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองนางจำปา ลูกสาวของข้าด้วยเถิด สาธุ